อ่ะสวัสดีครับ ออกมาบ่ายกว่าๆนะครับร้อนนะครับผมอยู่ในป่าดงดิบเลย
ตรงดิ
<laughs> มากับเจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับครบหนึ่ง
<laughs> ครบนี่เจอรังใหญ่ไว้นะครับผมผมมาตีตอนเช้ารอบแล้วแต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับผมตีไปสามรังเห็นมันสวยเลยย้อนไปเอาตะกร้านะครับทีแรกเอาถังมากะปาดน้ำนะครับเลยเห็นรังสวยจัด
เอาไหม ครบ
เลยก็ ปาตะกร้ามานี่ครับผมเอารังกระน้ำเลย มันสวย มีมันสวยครับผมเลยมาเจอรังนี้ครับผมก่อนจะไปตีรังใหญ่ต้องเจอรังนี้ก่อน มันน้ำเบลอเลยครับผม
ใช้กากพร้าวตีป่ะ
ไป ตีเลยครับผม
กากพร้าวตีเนี่ย
อย่าจู้หน้าไปอย่างนั้นเลย
เนี่ย อันนี้ตี
ฝนก็ตกบ่อยครับผม
อันนี้ตีเนี่ย
ฝนก็ตกบ่อย เดี๋ยวจะพาไปดู รังใหญ่ครับผม เจอไว้แตกแล้วแตกแล้วอ๋อแตกแล้ว เอากากมะพร้าวสิครบเอาทำไม มาใกล้ๆไอ้มาใกล้ๆ โอ้
กากพร้าวก็ยากแน่
มีชุดนี้มันได้กำหนดพอดีครับมันจะเต็มแผ่นตลอดนะครับ
ไกลๆครับ ดึงออกมา
โหน้ำสวยเป็นต้นมายาลาบทั้งนั้นเลยเป็นป่ามายาลาบครับผม
เต็มแผ่นอีกแล้ว
บอกก็สวยเลย
เต็มแผ่น
โหมันเอาอะไรไม่ได้เลยเนี่ยถุงหญ้ามันแน่นไปหมดเลยหมอ
เนี่ย
อืม กระเป๋าเนี่ยแน่นหมดเลยเอากรรไกรก็เอาไม่ได้
อืม ลึกเกินนะ
มันมีน้ำคงน้ำกินถ้าไม่เอามาก็เดี๋ยวเป็นลม
เดี๋ยวละ
อ่ะโอ้โหไหนขอดูน้ำอุ้ยมันน้ำสวยครับผมผมเดินมาตั้งมาเช้าครับผมเห็นมันกินไอ้เนี่ยเนี่ยเต็มเลยครับผมดอกมายาลาบเนี่ย เต็มเลย นะครับเนี่ยบินวบแวบวบแวบ ผมว่าแถวนี้จะต้องมีมีมเยอะครับผมมาปีกายผมมา ได้กันไปหลายลังเลยครับผม
มาดารา
มากันตอนนั้นดาราด้วยครับผม <laughs> พี่ชายเนี่ยแต่ผมเรียกเขาดาราเขาไม่เคยหามิมไงเขาเวลาผมตีมิมเขาจะหนีไกลไงเลยเรียกดารา มอจะเละเปล่าให้พ่อตีไหม
ตัดแป๊บเดียวรู้เรื่อง
อ่าอ่าอย่ายกอย่างนั้นมานี่พ่อเอง โอ้โหน้ำทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ยในหลอดรวงนี่น้ำนะแต่มันอยู่ข้างในนู่นมีเกสรนี่ปิดตาสวย เดี๋ยวไปดูรังใหญ่ครับผมเห็นที่แรกผมรู้ว่าผึ้งเลยใหญ่จริง ไปครับโอ้โห ตามซะเหนื่อยเลยครับผมจำที่ไม่ได้นู่นเลยไปไหนตั้งไหน อยู่นี่เองครับผมรังใหญ่เอาเจ้าตัวเล็กติดครบแล้วเปล่ากันไกลมาก่อนที่ ไม่เจียมกันไกลเลย
มันตี
มาพ่อเป่าควันใส่ก่อน ดูซิว่าสวยไหมครับผมเดี๋ยวดู โอ้โหไม่ใช่เล็กเลยครับผม มัน ทำท่าฟูๆเริ่มจะเล่นนะเราเราเลยต้องเป่าควันใส่ก่อนครับ ใหญ่มากครับผม
แต่ เฮ้ย
โอ้โหเต็มแผ่นเนอะถอด ดูความใหญ่ครับผม ใหญ่จริงๆ โอ้โห
เฮ้ยขึ้นหัวน้ำตัวขึ้นหัวน้ำ
จุดครบ หลังต้องขอหมดเลยนะครับ ใกล้บ้านครับผมที่บ้าน โอ้โหกำลังสวยครับผม ดูหัวน้ำครับ สวยนู่นไปถึงข้างล่างนู่น โอ้ยครบหนูควันดีจังเลยหนูหนูตัดตัดนี่ก่อนดิ
ไหน
เนี่ย
เนี่ยนะ
โอ้ยกล้องเอียงมือบัง อ่ะถอดไปรอบครับผม ใส่รอบสองเต็มเลย นะครับมันก็ไม่รอบแล้วประมาณสามรอบแล้วมิมทรงนี้นะครับ อยู่ต่ำนะครับใหญ่มาก ใหญ่จริงๆแต่น้ำ ไม่เป็นโล สักครึ่งโลได้มั้งเนี่ยน้ำเนี่ย
เดี๋ยวก็เป็นพึ่งอ่ะ
อย่าเดี๋ยวไปโดนหัวน้ำมันไม่ใช่ผึ้งนะจะไปตกเป็นผึ้ง <laughs> อย่าบังแต่พอจะถ่าย อ่ะ ลองหัดตีละเอ้ยลองตีรังใหญ่ดูเลย ให้เจ้าตัวเล็กตีครับผม ตัดคอนยาวๆหน่อยก็ได้ไว้จับ นะอย่าเยอะอะไรไม่หลบออกไปก่อนนะหนู
ตั้งใจมันห่าง
อย่าบังมิมเด้
เนี่ยเหรอ
เออ
เนี่ยเหรอ
อย่าบังมิมให้เขาเห็นมิมมั่ง เออทำป่าให้มันโล่งๆหน่อยกล้องมันไม่ได้ส่งไปเห็น <coughs> วันนี้ก็ไม่ได้ออกมาหาจริงจังครับผม
รองเท้าหลุด
มาดูตาม ป่าใกล้ๆบ้านนะครับผม
บ้า
มัน
อีป่า
มันมีที่อื่นมัน
วิสาเต็มถึงหนูรู้แหละรู้แล้วไงก็เอา
สวยด้วยใหญ่ด้วยครับผมเอาหมด เดี๋ยวว่ากันนะครับผม ขอหมด
โอ้ย เกือบ
เอาสิตัดคอนสักทีเลยเลยเขย่า เอ้ยทำไมไม่จับอ่ะ
โอ้ย ร่วง อุ้ยนักนัก
มาส่งมา
พลิกพลิกพลิก
เออตัดคอนไม่จับซะแล้ว
พอพอพอลังพลิกพลิกพลิก
อ่ะปล่อย
นักจัดนักจัด อุ้ยน้ำทั้งตีนเต็มเลย ไม่ไหวแล้วน้ำทิ้ง
โอ้โหดูคนน้ำ
โอ้
ใหญ่จริงๆดูรัง นู่น ยาวลงไปนู่นเอาจุดครบพอจะเขย่าแล้ว เร็ว น้ำหายมั้ง โอ้เขย่าแล้วไม่ลีลาแล้ว ต่อยเป็นต่อย <laughs> โอ้โห
ดุเป็นดุ
ถึงล่างครับผม สวย เกสรตันนะครับ รังพอได้ไปเดี๋ยวไป ย้อนกลับครับผมอ่ะ นี่จับก่อน จับห้อยๆไปครับผมหาใหม่ครับ อ่ะตีรังใหญ่เสร็จเมื่อกี้นะครับผมกลับมาบ้านดูนู่นทะเยอทะยานจะเอามิ้นที่บ้านให้ได้ บอกว่าน้ำใหญ่เอาไม้สอยเอา แล้วก็ ดูสิ หน้าก็ไม่โพก นุ่งเกงขาสั้น ใส่เสื้อแขนสั้น โอ้ยมิมอยู่นู่นครับผมดู นู่น จะเอาให้ได้เอา <laughs> บอกน้ำเยอะ มิมมาเกาะที่บ้านครับผม เอาเอากระแทกใหญ่เลยเอา <laughs> เอา ดูครับผม เด็กอะ ความโซนง โอ้มาเอาน้ำเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อนครับผมแป๊บ อือ
ยังไม่หมดเลย
โอ้โหหกหมดเลย
เร็วๆถือไว้
โอ้โห นี่ครับผม กระแทกลงมาแตกหมดเลยครับผม โอ้โหไม่น่าไปกระแทกเลย
ต้องกระแทก
อือ ทำครบข้างล่าง
พ่อมาเถอะ มันน้ำใหญ่กว่า
ไหน
ได้ไหม
โอ้โหอย่างงี้จะไปเอาอะไรมันหมดเลยเละหมดเลยนะ
โอ้ย แต่ไม่เอาหนูเอาเร็ว
อือหืออุ้ย
พอเรา หนูบอกแกแล้วพ่อ น้ำเยอะ
ได้ลูกไฟอันตรายหนู
อยากเห็นเปล่า
อ่ะเอาลงมาแล้วครับผมผมเป็นคนแหย่ลงมาให้ นี่เละหมดเลย
นี่ นี่เยอะมาก
หัวน้ำ เนี่ยตัดออกให้หมดเลยแล้วก็เอาไปใส่ถังไว้
หนูก็ชากกิ่งมันหัก
อื ม
ไม่ต้องมองกันแล้วตีติบเลยเนี่ย
พยายามเอาจนได้นะมึง
ตีมิม
<laughs>
ตีเองนี่แหละ
อ่ะ ล้างล้างครับผม
เนี่ย
นี่ล้างอยู่นี่
เฮ้ยไม่ได้มิมเหรอ
อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผู้ติดตามรถอีกแล้วนะครับ ไปครับผมสวัสดีครับ จะให้เจ้าตัวเล็กสวัสดีก็ไปบ้านแล้วครับผม ไป เดี๋ยว เอาไว้ชมคลิปหน้ากันต่อนะครับผมไปสวัสดีอีกหนครับผมสวัสดีครับ